หน่อไม้ครับเป็นแกงหน่อไม้รวกนะครับ มาน้องแกงหน่อไม้หวกเด้อ นี่ผักอีตู นี่หน่อไม้ทุบเอาเด้อครับ อันนี้จะเป็นน้ำยานางเด้อ มันก็ตำบักพริกแล้วครับบัดนี้ เอาใส่พริกสดหรือพริกแห้งก็ได้นะครับ อันนี้แม่เป็นผู้ตำผมเป็นผู้ไทย by เชฟกะทะไหม้ ต้องลองถามนะครับบักพริกต้องตำใส่ไหน ต้องตำใส่โคกใช่ไหมครับ เผ็ดเผ็ดบ่เผ็ดเราตามใจชอบเลยเด้อผมก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเด้อบัดนี้ ทีนี้ก็จะมีทัพพีนะครับเอาใส่น้ำที่ต้มหม้อยานางไว้แล้ว น้ำพอน้ำมันเดือดแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมา น้ำปลาร้านะครับ ปลาร้าอีสานปลาร้าต่อน อันนี้ปลาร้าขวดไม่ใช้นะครับไว้ใช้ส้มตำ
เป็นสิ่ง ปลาร้านี่ที่เป็นแบบนี้ คือมนต์เถอะ
อันนี้เป็นปลาร้า เรียกว่าเป็นปลาร้าตวงครับอันนี้ปลาร้าขวดอย่างนี้ปลาร้าเขาต้มมาแล้ว มีน้ำปลานิดหน่อย ผงนัวนี้เขาไม่ให้ดูยี่ห้อ <laughs> ผงนัว นิดหนึ่ง หน่อไม้ต้มมาแล้วนะครับทุบ แกะเปลือกแล้วก็ทุบแล้วก็ลง สุดท้ายก็ต้องลงผัก เอาผักใส่ผัก
กดเลยเนาะ
ยอดใบมะระขี้นก ครับ ยอดมะระขี้นก ใส่ลูกมันด้วยก็ได้ครับลูกอ่อนๆมันนะ มันจะขมถ้าคนไม่กินขมก็ต้องใส่แค่ยอดมันก็ได้ แล้วก็ใบแมงลัก ภาษาอีสานเรียกผักอีตู่นะครับ นี่ครับยอดใบแมงลักครับ ยอดใบแมงลักเราใส่ประมาณให้มันมีกลิ่นหอมครับ
ใส่ไข่เนาะ
หนึ่ง
แม่นบ่ไข่เก่าจน
โอ้ยน้ำถือมัน
ไข่เก่า
โอ้ยน้ำถือมาน้ำ คลิปลงไปแล้วด้วย คนได้ไหมข้าวไม่เหมือนปลานะครับ ปิดฝารอให้มันสุกแต่ว่าหน่อไม้เราสุกมาแล้วนะครับทีนี้ พอโดนกลิ่นหอม บางคนเขาเรียกผักไอ้ว่าครับเขาเรียกผัก เอาใบแมงลักแหละหอมที่สุดแล้วบางคนเรียกผักกระแยง บางคนผักกระแยงใส่ได้นะครับ คลิปนี้ผมจัดคลิปที่ผมยาวเลยนะ